สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาหารายได้ผ่านเว็บ ดูวิโอ กันนะครับ เมื่อเราสมัครมาแล้วเราก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ เราก็ต้องกดที่นี่ครับ แล้วเราก็เข้าไปดูวิดีโอเลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะบอกแต้มนะครับ ถ้าเราสะสมครบหนึ่งร้อยแต้ม ก็จะแลกได้หนึ่งเหรียญนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเวลาครับ มันให้เราดูสองวินาที ก็พอครบสองวิแล้วก็มันก็จะปิดไปเองครับ ก็ดูไปเรื่อยๆครับ กว้างก็ดูครับ นี่ครับ ผมก็มี หนึ่งร้อยสิบแต้มครับ ก็จะไปลองแลกดูครับ แล้วก็กดแลกนะครับ แค่นี้ครับสำหรับการนี่แลกเป็นเงินดอลลาร์นะครับ เข้า PayPal ผมก็แลกไปแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ